อ๋อนี่เรา ยำปลากระป๋อง มะนาวหมดก็เลย เอามะกรูดมาแทน อันนี้ผักก็ยังมีหอมแดงมีสะระแหน่ ผักชีใบเลื่อยใบมะกรูดพริกสด ใบพริกม้าอันนี้ก็น้ำปลา อันนี้ก็ข้าวสารเสก มะนาวหมดก็เลยใช้ใบมะกรูดแทน ด้วยลูกมะกรูดแทน อ๋ออันนู้นใบมะกรูดเราก็ซอยใส่ไปหน่อย เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย ง่ายๆแต่ ความอร่อยก็น่าจะอร่อยแหละ เพิ่ม เทปลาป๋องแล้วก็บีบ กดลงไปเลยแทนมะนาว ครับน้ำเปรี้ยวเหมือนกัน หอมด้วย บีบเข้าไป เปรี้ยว พอเดี๋ยวเค็ม เราไม่ใส่พริกสดนะครับเพราะว่าเราจะ เราใส่ไม่ใส่พริกป่นเราใส่พริกสดอยู่ดีๆ แป๊บนึง อันนี้เป็น ข้าวสารเสกใส่มันน้ำหอมจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ก็ใบผักที่เราเตรียมไว้พร้อมกับพริกสด นี่นะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ กินได้ อร่อยชัวร์มั้ง